ละครชีวิตรักลูกน้องทรยศตอนจบ เพียงแค่ละคร on air แพรไหมก็ดังเป็นพลุแตกกับบทละครที่นารา ให้มา แพรไหมรู้สึกดีใจมากจึงกลับบ้านไปหาแม่ของเธอที่มองลูกสาวอย่างคาดไม่ถึงเช่นกัน นี่แกได้เป็นดาราจริงๆเหรอวะนางแพรแม่ไม่อยากจะเชื่อเลยนะเนี่ย แน่นอนสิแม่ตอนนี้ฉันกลายเป็นนางเอกดังแล้วนะ เด็กผู้หญิงบ้านนอกอย่างที่แม่เคยดูถูกเอาไว้ตอนนี้ก็ได้กลายเป็นนางเอกละครละแล้วก็ดังมากด้วยแม่เอาไปอวดคนทั้งหมู่บ้านได้เลย ฉันไม่อยากเชื่อเลยนะเนี่ยว่าแกจะทำได้จริงๆคราวนี้แม่ก็เลิกดูถูกฉันได้สักทีนะ เออเออข้าไปดูถูกอะไรเองเมื่อไหร่กันล่ะ แหม เท้าความหลังอยู่ได้ ข้ายอมรับก็แล้วกันว่าเองเก่งแต่ก็จำไว้ด้วยล่ะว่าใครมีบุญคุณกับแกทำให้แกก้าวขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ อะไรที่ตอบแทนเขาได้ก็ตอบแทนเขานะลูกนะ ตอบแทนอะไรใครกันแม่ฉันมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะตัวฉันเองต่างหาก ถ้าฉันไม่มีความสามารถฉันจะขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ยังไง ฉันมีความสามารถแล้วก็หน้าตาของฉันที่มันสวยสวยมากกว่าคนอื่นๆฉันถึงได้ก้าวมาเป็นนางเอกดังตอนนี้ไง แต่ความสามารถแล้วก็หน้าตาของแกถ้าไม่มีคนดันให้ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดมันก็ไม่มีวันได้มาถึงจุดนี้หรอกนะแม่เตือนด้วยความหวังดีคนเรามันต้องรู้จักบุญคุณคนไอ้คนไหนที่มันไม่รู้จักบุญคุณคนนั่นแหละ ชาตินี้มันไม่มีวันได้ดีหรอกนะลูกจำคำแม่ไว้ พอได้แล้วแม่อะฉันเอาเงินมาให้แม่ เป็นค่าตัวของฉันฉันให้แม่ห้าหมื่นละกันจัดการซ่อมแซมบ้านของเราให้ดูดีเผื่อมีนักข่าวมาจะได้ไม่อายเขาฉันกลับแล้วนะแม่มีถ่ายละครต่อหลังจากที่ได้กลายเป็นนางเอกดังความเป็นอยู่ของแพรไหมก็ดีขึ้นผิดหูผิดตายิ่งนับวันแพรไหมก็ยิ่งสวยขึ้นมีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่เข้ามาขายขนมจีบมากมายสิงโตเองก็กลัวว่าคนอื่นจะมาแย่งแพรไหมไปตัดหน้าเขาจึงเสนอโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะให้เธอเป็นนางเอก ละครรีเมคเรื่องดังที่ใครๆก็อยากจะได้บทนี้ เพราะที่ผ่านมาไม่ว่านางเอกคนไหนก็ตามที่ได้เล่นละครเรื่องนี้ต่างก็ดังเปรี้ยงปร้างกลายเป็นดาวค้างฟ้า สิงโตจึงเสนอบทนี้ให้กับแพรไหมแลกกับการที่เธอจะต้องนอนกับเขา หญิงสาวคิดหนักแม้ว่าการยอมเอาตัวเข้าแลกกับสิงโตจะเป็นสิ่งที่เธอไม่เคยคิดมาก่อนแต่การได้รับบทเด่นครั้งนี้มันก็จะทำให้ชีวิตของเธอกลายเป็นนักแสดงคุณภาพเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล หญิงสาวตัดสินใจยอมนอนกับสิงโต เพื่อจะได้บทในครั้งนี้ และเขาเองก็ทำตามสัญญาด้วยการมอบบทสำคัญนี้ให้เธอโดยที่แพรไหมไม่รู้เลยว่าบทละครเรื่องนี้มันเป็นของเธอตั้งแต่แรกแล้วเพราะผู้ใหญ่ของทางช่องประชุมกันแล้วเห็นว่าไม่มีใครเหมาะสมกับบทนี้อีกแล้วนอกจากแพรไหม แล้วหญิงสาวก็ได้บทนี้มาสมใจ บทละครเรื่องนี้ส่งผลให้เธอ ได้รับรางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมอีกด้วย ยินดีด้วยนะจ๊ะ เป็นรางวัลที่เธอคู่ควรและแพรไหม ขอบคุณมากนะคะคุณนารา ถ้าไม่ได้คุณนาราแล้วก็ แพรคงมาไม่ได้ไกลถึงขนาดนี้หรอกค่ะ เธอนี่ถ่อมตัวจริงๆ ฉันชอบ ฉันชอบเธอจริงๆเลยนะแพรไหม หญิงสาวยิ้มรับคำชม ยังคงนอนกับสิงโต เพื่อแลกกับบทบาทดีๆ บทสำคัญสำคัญที่นางเอกคนอื่นอยากเล่น ตอนนี้เธอมีเงินมีชื่อเสียง ยิ่งทำให้สิงโตหลงไหลเธอมากขึ้น มากถึงขนาดที่เขาอยากเลิกกับดารา เพื่อมาคบหากับเธอจริงจัง เพราะแพรไหมถูกผู้ใหญ่สั่งให้ไปไหนมาไหนกับพระเอกหน้าใหม่คนหนึ่ง เพื่อดันให้ผู้ชายคนนั้นมีกระแสในโลกโซเชียล ไปกับไอ้พอลมาอีกแล้วเหรอ ก็ผู้ใหญ่เขาสั่งให้ไปงานเลี้ยงด้วยกัน ไม่ไปก็ไม่ได้ จะให้แพรปฏิเสธยังไงล่ะ ก็แล้วทำไมจะต้องไปกับมันสองต่อสอง แล้วก็ยังดื่มเหล้าจนเมาแบบนี้ ถ้าเกิดมันทำอะไรขึ้นมาจะว่ายังไง แพรดูแลตัวเองได้นะพี่สิงโต แพรไม่ใช่เด็กๆซะหน่อยที่จะเอาตัวรอดเรื่องแค่นี้ไม่ได้ ก็เพราะว่าแพรโตแล้วไม่ใช่เด็กๆนะสิ พี่ถึงได้เป็นห่วง พอเลยพี่สิงโต พี่มีเมียแล้วนะ แต่ว่าแพรก็เป็นเมียพี่อีกคนเหมือนกัน พี่จะไม่มีสิทธิ์ในตัวแพรได้ยังไงในเมื่อพี่เป็นผัวของแพร หยุดเลยนะพี่สิงโต พี่ไม่ใช่ผัวแพร เราสองคนแค่มีข้อแลกเปลี่ยนกันทั้งสองฝ่าย พี่อยากนอนกับแพร แพรอยากได้บทละครของพี่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแพรจะมีอะไรกับใครหรือคบใครจริงจัง พี่อย่ามายุ่งเด็ดขาด ไม่นะแพร พี่รักแพร พี่รักแพรมากจริงๆ พี่กล้าเลิกกับคุณดารานะมาคบกับแพรไหมล่ะ ได้สิ ถ้าเธอต้องการ พี่นาราเหมือนถังเงินถังทองของพี่ ถ้าเกิดพี่เลิกกับแล้วมาเลือกแพร มันไม่คุ้มหรอกนะ เพื่อความรักพี่ทำได้ทุกอย่าง นี่พี่รักแพรมากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ใช่สิ พี่รักแพรรักมาก แล้วก็พี่ก็ทำทุกอย่าง เพื่อแพรได้ พี่จะเลิกกับคุณนารา แต่คุณนาราเขารวยมากนะ ถ้าเกิดเราล่อหลอกเอาสมบัติของคุณนารามา แล้วเราสองคนก็หนีไปอยู่เมืองนอกด้วยกัน เราก็จะสุขสบาย โดยไม่ต้องทำงานไปทั้งชาติเลยนะ หญิงสาวฟังคำพูดของเขาแล้วคิดตาม นารามีเงินเป็นพันๆล้าน ต่อให้เธอเป็นนักแสดงจากนี้ไป สามสิบสี่สิบ ปี ก็ไม่มีทางมีเงินถึงพันล้านเหมือนนารา ถ้าเกิดเธอร่วมมือกับสิงโต ล่อหลอกสมบัติทุกอย่างของนารามาเป็นของเธอกับเขา เธอก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำงานหนักอีกต่อไป พี่มีแผนอะไรเหรอ ตอนนี้พี่เป็นแค่แฟนกับคุณนารายังไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน พี่จะขอเขาแต่งงานแล้วก็จดทะเบียนสมรส ทุกอย่างของเขาจะได้เป็นของพี่ครึ่งหนึ่ง ก็น่าสนใจ ฉันจะรอแล้วกันนะพี่ ในระหว่างนี้ห้ามมีอะไรกับใครคนอื่นนะ รู้ไหมว่าพี่หวง ก็ได้ แต่พี่ก็อยากออกนอกหน้ามากนะ เดี๋ยวคนอื่นจะจับได้ว่าเราสองคนมีอะไรกัน หลังจากวันนั้น สิงโตก็ขอนาราแต่งงาน หญิงสาวรู้สึกมีความสุขและตื่นเต้นมาก ที่ชายหนุ่มจัดเซอร์ไพรส์ขอเธอแต่งงาน โดยมีบีมบีมกับแพรไหมร่วมเซอร์ไพรส์ด้วย แต่งงานกับผมนะนารา สิงโต ผมรักคุณนะครับ เราคบกันมาปีหนึ่งแล้ว แต่งงานกับผมนะครับ แต่งค่ะ แต่ง ฉันจะแต่งงานกับคุณ หญิงสาวส่งยิ้มมีความสุขให้กับเขา ชายหนุ่มกอดเธอ จูบเธอดูดดื่ม แพรไหมกับบีมบีมปรบมือให้แสดงความชื่นชม ไม่มีพิรุธอะไร เพราะแพรไหมก็เป็นนักแสดงมืออาชีพอยู่แล้ว หลังจากนั้นไม่นาน ดารากับสิงโตก็ได้แต่งงานกัน งานแต่งงานยิ่งใหญ่ ชายหนุ่มดูรักและดูแลเธอดีมาก จนนาราไม่เคยคิดเอะใจอะไรเลยว่าเขาให้เธอเซ็นอะไรลงไป เธอก็เซ็นตามแต่ที่เขาบัญชามา หรือเขาอยากขอเธอซื้ออะไรไม่ว่าจะเป็นรถหรูคอนโดมิเนียม นาฬิกาหรูเรือนละสิบล้านบาท เธอก็ซื้อให้เขาอย่างไม่ลังเล ชายหนุ่มกลายเป็นคนมีฐานะดีขึ้นในพริบตา แต่สมบัติทุกอย่างที่เขาหามาได้ ก็ถูกถ่ายทอดมาให้กับแพรไหมอีกต่อหนึ่ง สุดท้ายเมื่อเห็นว่าตัวเองได้เงินมากพอแล้ว ชายหนุ่มจึงตัดสินใจบอกเลิกนาราอย่างไม่เหลือเยื่อใย เราเลิกกันเถอะนารา เลิกกัน อะไรกันคะ เมื่อวานเรายังดีๆกันอยู่ ตื่นขึ้นมาวันนี้ทำไมคุณมาบอกเลิกนารา นาราทำอะไรผิด คุณไม่ได้ทำอะไรผิด ผมแค่รู้สึกว่าผมอิ่มตัว แต่เราเพิ่งแต่งงานกันได้ปีเดียวเองนะคะสิงโต ปีเดียวก็ทำให้ผมได้รู้แล้วว่าเราสองคนไปกันไม่ได้หรอกนารา อยู่ๆทำไมคุณมาพูดแบบนี้กับฉันล่ะ ผมไม่อยากฝืนตัวเองอีกต่อไป ผมอึดอัดเวลาที่อยู่กับคุณ เราหย่ากันเถอะ นาราเสียใจมาก แต่เมื่อผู้ชายดึงดันจะหย่า หญิงสาวจึงตัดสินใจหย่าร้างกับเขา ทรัพย์สมบัติที่หามาได้ต้องหารครึ่ง ดาราจึงแทบจะหมดตัวเลยก็ว่าได้ เมื่อได้สมบัติมาสมใจแล้ว สิงโตจึงหอบเอาสมบัติที่ตัวเองมีมาหาแพรไหม โดยที่ไม่รู้ว่าสมบัติที่ตัวเองยักย้ายถ่ายเทมาจากนารามาเป็นของตัวเอง และส่งต่อให้กับแพรไหม มันได้กลายเป็นชื่อของแพรไหมทั้งหมดแล้ว รวมทั้งเงินสดที่เขาฝากเอาไว้ในชื่อเธอ เพราะกลัวว่านาราจะจับได้ ตอนนี้เราก็มีเงินทองมากพอแล้วที่จะหนีไปอยู่เมืองนอก ไปด้วยกันเถอะแพร ได้สิคะ แพรจะไปเมืองนอกกับพี่ ตอนนี้พี่มีเงินเท่าไหร่แล้ว ขอแพรดูหน่อยสิ แล้วชายหนุ่มก็แจกแจงสมบัติทุกอย่างที่ได้มาจากนารา หญิงสาวอาสาเป็นคนจัดการเรื่องเงินทั้งหมดให้ ด้วยความรักความเชื่อใจ ชายหนุ่มจึงมอบให้กับเธอ เตรียมตัวที่จะไปอยู่อเมริการ่วมกับแพรไหม ชายหนุ่มจัดเตรียมกระเป๋าเตรียมเอกสารพาสปอร์ตต่างๆ และไปรอเธอที่สนามบิน แต่รอแล้วรอเล่าแพรไหมก็ไม่มาเสียที ชายหนุ่มติดต่อเธอไม่ได้ หญิงสาวหายหน้าหายตาไปพร้อมกับเงินทุกบาททุกสตางค์ของเขา สิงโตโทรหาบิมบีมด้วยความร้อนใจ จึงรู้จากบิมบีมว่าแพรไหมพาแม่ไปอยู่ต่างประเทศ บินไปก่อนหน้าเขาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ชายหนุ่มเจ็บใจรู้ตัวว่าโดนหลอก แต่ตอนนี้เขาหมดตัวแล้ว เงินเขาก็ฝากไว้กับแพรไหม นาฬิกาเอ่ยที่ดินคอนโดมิเนียมเอ่ยที่ยักยอกมาจากนารา ก็ถูกถ่ายโอนเป็นชื่อของแพรไหมจนหมดแล้ว ชายหนุ่มรู้สึกเสียใจมาก ตามไปง้องอนดารา แต่เธอไม่สนใจใยดีเขาอีกแล้ว แม้ว่าเงินจะถูกยักยอกไปเยอะ แต่นาราก็ยังมีสมบัติส่วนตัวอยู่ส่วนหนึ่ง จึงตั้งอกตั้งใจทำงาน ก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาใหม่ โดยมีพ่อแม่ของเธอช่วยผลักดัน ด้วยอำนาจและอิทธิพลของเธอ ทำให้สิงโตไม่มีทางได้โลดแล่นมาบนเส้นทางสายบันเทิงอีกแล้ว สิงโตจึงต้องกลับไปทำนาทำไร่ที่บ้าน ส่วนแพรไหมใช้ชีวิตสุขสบายอยู่กับแม่ของเธอที่ต่างประเทศ แต่เงินร้อนที่ได้มาก็ใช่ว่าจะทำให้เธอมีความสุข หญิงสาวอยู่อย่างหวาดระแวง กลัวว่าสิงโตจะตามมาล้างแค้น จึงไม่ค่อยกล้าออกไปไหนมาไหนแม้จะอยู่ต่างประเทศ จนถึงหนึ่งปีสุดท้าย เธอก็โดนโจรปล้น เงินที่ได้มาหายวับไปกับตา พร้อมๆกับที่เธอถูกยิงที่ขาบาดเจ็บสาหัส และไม่สามารถเดินได้ แม่ของเธอจึงต้องรับภาระเลี้ยงดูลูกสาวพิการอยู่ต่างประเทศไม่ได้ จึงพากันบินกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทย ใช้ชีวิตบ้านป่าอยู่ที่บ้านนอกเช่นเดิม ก็จบลงไปแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ ติดตามชมเรื่องใหม่ในคลิปหน้าค่ะ